ไทยผมครับ อันลูก
อ๋อสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่รับชมช่อง YouTube สบายใจฟาร์มครับผม มื้อนี้พาพี่พาน้องมาทาง บ้านดอนแดงเนาะครับเนาะ บ้านดอนแดงตำบลศรีวิชัย อำเภอวานรนิวาสจังหวัดสกลนครนะครับเด้อพี่น้อง พาพี่พาน้องมาโคกมาปลาจักหน่อยครับพี่น้อง
งัวอยากตื่น
ครับ
ก็
ตื่น คนแปลกหน้าเนี่ยตื่นกล้องเนี่ยเนาะครับเนาะก็ธรรมดาครับเพราะว่าเพิ่นบ่ค่อยเห็นผู้เห็นคนเพิ่นก็มาเลี้ยงอยู่ ให้อยู่นะเพิ่นพี่น้องพื้นที่กว้างขวางครับอยู่นี่ปลูกหญ้าหลายไรเอาให้พี่ให้น้องเบิ่งกว้างๆซะก่อน
ปล่อยออกมาเลี้ยงอยู่น้ำเดินนี่ละ แล้วก็ย่ำแรกก็ตัดหญ้ามันกินเอา
ครับ
ย่ำมันเศร้าก็ตัดหญ้ามันกินเอา
รายงานตัวนะครับซื้อวางไหนเนาะครับเนาะ
ครับผมนายบุญธรรมศรีโสดาครับอยู่บ้านดอนแดงน้อยหมู่10ตำบลศรีวิชัยอำเภอวานรนิวาสจังหวัดสกลนครครับ
ครับผมซื้อเหรียญซื้อวางไหนเนาะครับเนาะ
ซื้อป่านครับ
ซื้อปานอยู่บ้านดอนแดงเนาะ
ครับ
ถ้าพี่สนองเขามาถามหาก็ถามว่าพ่อปานเนาะครับเนาะถามหาพ่อปานเอาฝากเบอร์โทรไปก่อนนะครับผม
เบอร์โทรนี่คือ ตัวใดล่ะจำบ่ค่อยได้
ครับผม
098
098
181
181
8653
8653พ่อปานเนาะครับเนาะ
ครับผม
ทางบ้านดอนแดงตำบลศรีวิชัยอำเภอวานรนิวาสจังหวัดสกลนครเด้อพี่น้อง
ครับ
มื้อนี้มีงัวสิมาปั่นพี่บ้านน้องไปเลี้ยงเนาะครับเนาะ
ครับ
จักตัวครับมื้อนี้
ว่ามีสองตัวครับ
ครับผมเป็นอันตัวแรกนี่เป็นแม่ท้องนะครับเนาะ
ครับ
แม่ท้องแล้วก็อีกตัวหนึงเป็น
เป็นงวดเถิกน้อย
งัวเถิกน้อยเป็นอนาคตพ่อคุ้มฝูง
ครับ
ครับผม ตัวเถิกน้อยได้ยินว่าเป็นอันลูกพริกแดงบ่
ลูกของพริกแดงครับ
ครับผมอ่ะพี่น้อง สามารถลูกพริกแดงอนาคตพอคุ้มฝูงกระจังถาเบิ้งน้ำกันครับพี่น้องมาทางตัวแม่นี่ก่อนเป็นแม่ท้องแล้วครับเนาะตัวนี้
ครับ
แม่ท้องเฮาสมหยังไว้เนาะครับเนาะแม่นี่
สมวีแอลโรเจอร์ครับนี่ครับ
อ๋อเบิ้งใบสมน้ำ
นี่ครับ
พ่อปานกันนะพี่น้องนี่เนาะใบทับใบสม
ครับ
เอกสารครบเด้อพี่น้องเด้อ VL 6/112ครับพี่น้อง VL โลโจวิสกี้ จากวิไลฟาร์มครับตระกูล VL โลโจเพิ่นตัวนี้ VL โลโจพ่อพันธุ์แดงๆงามๆครับของวิไลฟาร์ม ให้ลูกแดงเข้มกับแม่ทุกสีว่าสั่นเพิ่นว่าเจ้าวิสกี้ครับ VL โลโจเอาเบิ่ง มือทับมือสมเพิ่นครับพี่น้อง วันที่ผสม 26 เดือน 7 ปี 65 ครับผม สังเกตสัตว์วันที่6เดือน8ปี65ผสมวันที่26เดือน7แล้วก็สังเกตสัตว์วันที่6เดือน8มื้อนี่วันที่
แปบ
8เนาะครับเนาะ
ครับผ่านมาแล้วครับ
ผ่านรอบ2มื้อ
ครับ
ครับผมเอาได้ผ่านรอบ2มื้อครับใส่เจ้า VL โลโจวิสกี้ครับ6/122เด้อพี่น้อง พอพันสุดยอดของวิไลฟาร์มอีกตัวหนึ่งครับนี่ ใบหลอดครบ หมอผสมเทียมกิตยศชัยรบครับมีเบอร์โทรมีซื้อหมอเรียบร้อยเด้อพี่น้อง ใบหลอดครบเอกสารครบครับ นี่พี่น้องใบหลอด อ่ะเก็บไว้ดีๆครับ แนวมันพาเป็นคา ใบอันนี้ ว่าเขาสูงอยู่เท่าใดเนาะครับเนาะนี่
สูงนี่ประมาณ150 60นี่แหละครับ
ผม
150นี่ล่ะ
ผมสิตีเอาจังซี่นะครับเด้อผมเข้าไปใกล้บ่ได้ผมสิตีเอาไว้ประมาณ145ครับพี่น้อง คิดว่าน่าจะมีบวกอยู่ครับพี่น้อง145บวกผมตีต่ำๆไว้เพราะว่าผมเข้าไปใกล้บ่ได้ เพิ่นตื่นผมนี่ผมย่างเข้ามาใกล้มันก็ย่างไปอีกแล้ว ผมตีไว้145บวก ถ้ามันสิสูงกว่าหันพี่น้องก็จังมาวัดเบิ่งครับนะให้เจ้าของเพิ่นวัดเบิ่งคักๆก็ได้ พี่น้องยามมาเบิ่งตัวงัวก็จัง วัดเบิ่งอีกแต่ว่าผมตีไว้นี่145บวกครับพี่น้อง เป็นลูกที่ใดครับในท้อง
ลูกตัวที่สองครับ
ลูกที่สองในท้องเนาะครับเนาะ
ครับ
ทับวีเอลโลโจวิสกี้ไว้ ผ่าน รอบหนึ่งกับสองมือ ลูกตัวแรก ขายไปแล้วบ่
ลูก ขายไปแล้วครับ
ขายไปแล้วเนาะเป็นลูกตัวผู้หรือตัวแม่
ตัวผู้ครับ
ลูกตัวผู้ใส่พออย่างลูกตัวผู้ที่ขายไป
ตัวผู้ใส่ KF31 ครับ
โอ้ขาย KF31 ไปแล้วลูกชาย
ครับ
เสียดายน้ำพี่น้องน้ำพี่น้ำน้องเด้อบ้านนี้เนาะเพิ่นน่าจะเปิดเป็นโคม
เพิ่นว่าเพิ่นจะเอาไปเฮ็ดพ่อพันธุ์นะครับ
เพิ่นอยากได้น้ำเนาะเพิ่นมาขอก็เลยปั่นเพิ่นไปครับผมขายไปเท่าใดแล้วครับลูกเพิ่นน่ะ
ครับเพิ่นมาขอแบ่ง ครับ 35
35เนาะครับเนาะ
ครับ
เอา มาทางเหลือแต่แม่เพิ่นครับทับบี้เอาโลโจไว้นี่พี่น้อง ลูกที่สองในท้องสีเม็ดข้าวเปลือกเด้อพี่น้องเด้องัวนี่แม่นบ่
แม่นครับ
บ้านเฮาเอิ้นสีเม็ดข้าวเปลือกเนาะแบบนี้เนาะ
ครับ
เฮาสิห้องไว้เท่าใดล่ะครับนี่
ว่า46ครับ
46นี่มองห้องเนาะ
ครับมอง
ยังต่อรองได้วันเถอะ
ครับผมต่อรองได้พี่น้องเพิ่นมาหากัน
ครับผม ครับผมคนมาหากันมัน มีแนวคุยกันแล้วเนาะครับเนาะสิเว้าคำเดียวจุดปุดมันก็บ่คือล่ะพี่น้อง
ครับผม ลูกพริกแดงนะครับ
เอามาทั้ง อนาคตพอคุ้มฝูงครับพี่น้อง ลูกชายเจ้าพริกแดง SK581 สูงเท่าไหร่นะครับเนาะตัวนี้
ประมาณ100กว่าประมาณ100
ผมสิประมาณเอาประมาณ127ครับพี่น้องเอา125บวกเอาตีต่ำๆไว้
125 อัพ
125บวกครับพี่น้อง หำดำเด้อพี่น้องเด้อ หำดำหำดำท้ายบักใหญ่แข้งขาใหญ่ลูกพริกแดงอายุเพิ่นได้จักเดือนจักนี่แหละครับนี่ตัวนี้
โมเมนต์สิ7 เดือนบ่ครับ
ประมาณ7 เดือนนะครับเนาะ
ครับ
เอาผู้ใดมักลูกพริกแดงครับพี่น้องอนาคตพอคุ้มฝูง สีดีเนื้อโตดี กล้ามเนื้อ มาครับลูกชายพริกแดงตัวนี้ สีแดงใช้ได้อยู่พี่น้องบ่แม่นยางแดงเข้ม แต่ว่าก็แดง ถือว่าแดงใช้ได้แล้วครับพี่น้อง แม่เพิ่นเป็นตัวใดเนาะครับเนาะตัวนี้
นั่นดิเนี่ย
นี่บ่ โอ้ทรงลูกดีเนาะอีหลาเนาะ ทรงลูก ยางโก้เลยพี่น้องแม่เพิ่นไหม มีเอกสารมีใบมี
มีอยู่ครับนี่ครับ
หลอดของเพิ่นบ่ครับนี่
นี่ครับนี่รอดครับ
โอ้นี่เนาะนี่เนาะ นี่ครับมา
ครับแล้ว
ให้เพิ่นมาโลดขันเพิ่นสิมาหาผมนั่นปล่อยเพิ่นมาเลยย่านแต่เพิ่นตื่นแหละ นี่ครับ ใบหลอด ของหนุ่มน้อยตัวนี้เพิ่นมีซื้อบ่เขาได้ตั้งซื้อให้เพิ่นบ่
บักโจ้
เจ้าโจ้เนาะ
โจ้ถุงดำแหละนี่
โจ้โจ้หยังเกาะ
โจ้ถุงดำ
โอ้โจ้ถุงดำ <laughs> โจ้ถุงดำครับลูกชายพริกแดงพี่น้องเจ้าโจ้ครับหนุ่มรอ เอาลูกชายพริกแดงครับพี่น้องใบหลอดครบเอกสารครบเนาะครับเนาะ
ครับ
เอาเก็บไว้ดีๆครับ เก็บไว้ให้พี่ให้น้องเขาบัดหาผู้เพิ่นอยากเอาไป เลี้ยงไปดูแลต่อ เอาเขาจะเปิดไว้เท่าไหร่ครับตัวลูกชายพริกแดงไง
26ครับ
26
ครับ
มองเอาหรือมองห้องครับนี่
ต่อรองได้ครับ
ยังต่อได้อีกอยู่
ครับเพราะว่ามันพี่น้องมาหากันครับ
ครับผม
ถ้าพี่น้องมาหากันมัน สิว่าปวดมันก็ว่าบ่ได้ล่ะครับ
ครับผม ลูกพริกแดงเพิ่นเปิดไว้26เด้อพี่น้องเด้อเฝ้าเด้อครับตัวนี้ เอาพี่น้องอยากได้ลูกพริกแดงอยากได้อนาคตพอคุ้มฝูงครับ26ยังต่อรองได้อีกอยู่ ปกตินี่ เพิ่นก็รูปได้ใบได้อยู่เนาะครับเนาะ
แม่น
กับเจ้าของก็
เจ้าของจับได้บายได้รูปได้
หูเชื่องดีปัญญัง
เออ
แต่ว่ามื้อนี้เพิ่นก็จะตื่นๆผมแหละครับพี่น้องเบิ่งอาการนี่
ครับ
เอาเบอร์โทรอีกจักบาทนะครับผม
098
098
181
181
8653
8653พ่อปานนะครับเนาะทางบ้านดอนแดง
พ่อปานนั่นบันแดง
ตำบลศรีวิชัยอำเภอวานรนิวาสจังหวัดสกลนคร
ครับผม
ถ้าพี่น้องเขาอยากมาเบิ่งตรงว่าอยู่คอกอยู่ฟาร์มเขานี่ได้บ่ครับนี่
ได้ครับได้ครับ
มาเบิ่งมาคุยมาต่อรองกันนะครับเนาะ
ครับ
ถ้ามักน้ำว่ามันถือมันแพงจังใดก็มาคุยกัน
ครับผม
ครับผม เรื่องรถเรื่องหยังเขาพอมีบ่เรื่องใด
รถนี่
รถส่ง
มีอยู่ในบ้าน
โอ้อันเป็นรถผู้อื่นบ่หรือรถเขา
ครับผมรถผู้อื่น
รถถ้าพี่น้องทางไกลอยากให้ไปส่งอยากให้หารถให้ ก็ได้เนาะครับเนาะก็หาให้ได้อยู่
หาได้
เรื่องค่าส่งค่าหยังก็จังคุยกันเบิ่ง
ครับผม
ครับผม เอา สำหรับมื้อนี้คลิปนี้ก็ฝากพี่ฝากน้องเด้อครับเด้อ มักอนาคตพ่อคุมฝูงลูกพริกแดง หรือว่ามักแม่ท้องอยู่ทางพุ้นพี่น้อง อ่ะ เพิ่นยืนอยู่ไกลกันจักหน่อย แม่ท้องเบี้ยวโลโจอยู่ทางพุ้น ก็มาเว้ามาคุยมาต่อรองเบิ่ง หรือว่าจะยกไปทั้งสองตัวก็ได้เนาะครับเนาะ
ได้ครับ
เอาไปนำกันก็ได้ มาคุยมาต่อรองกันเบิ่ง
ครับ
เอา ขอบคุณหลายๆ ครับมื้อนี้ครับ
ครับ ขอบคุณครับ
ครับผม ฝากพี่ฝากน้องนะครับเด้อ สำหรับมื้อนี้คลิปนี้ก็ฝากพี่ฝากน้องเท่านี้ครับผม สวัสดีครับ